พามา ตกปลาน้ำห้วย น้ำห้วย ใน น้ำห้วยที่ไหลผ่านหมู่บ้านห้วยยะอุ แต่ห้วยตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยห้วยปลาหลด น้ำห้วยปลาหลดนะฮะ เนี่ย ใช้เหยื่อให้เกตนะครับนี่คนตกครับ น้ำใสปลาจะกินยากนิดนึง ใช้ทุ่นสปิวนะครับ นี่ นี่คือน้ำ น้ำห้วยปลาหลด ไหลผ่านห้วยยะอุไหล คือห้วยยะอุคือหมู่บ้านห้วยยะอุ แล้วก็ ก็มีน้ำห้วยยะอุด้วยแต่ว่าจะอยู่คู่ขนานกัน จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านจะไหลคู่ขนานกัน อากาศ ช่วงนี้มันร้อนฮะต้องลงห้วยครับ คลิปที่แล้วทำแย่ไข่มดแดง ฮะ ดูทุ่นนะครับ มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ ทุ่นสปิว
ตัวใหญ่วิ่งขึ้นไปข้างบน
บีบเหยื่อไวๆเดี๋ยวปลาหนีหมดก่อน ตอนนี้ น้ำค่อนข้างจะใส ถ้าน้ำขุ่นเนี่ยปลาจะค่อนข้างจะกินดี หย่อนลงไปแล้วฮะ มองเห็นทุ่นปะครับ ตอดเหยื่อละ กระชากเหยื่อละ อ่าได้เอาหล่นตกลงไปในน้ำแล้ว <laughs> แสดงว่าคนตกกันไม่ค่อยจะมีฝีมือเท่าไหร่ บีบเหยื่อแน่นๆ อ่า กระชากเลยครับพอลงไปกระชากเลยครับ ไม่ได้ตัวเหยื่อยังอยู่ อ่าหย่อนลงไปเลย ไม่ต้องไปรูดมัน สามนาทีแล้วเนี่ย อืมมีวัวอยู่ข้างริมห้วยด้วย บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเราเนี่ยครับ ชัก เอาเออได้ตัวแล้วนี่ฮะนี่คือ นี่ตัวปลา อ่ะ เบ็ดตัวเล็กครับเนี่ยนี่คือผลงานครับผลงานของวันนี้ แต่ปลามันกินยากไปหน่อย
เบ็ดมันเล็กมันใส่อาหารยาก
ต้องใช้ตะขอตัวเล็ก เพราะปลามันตัวเล็ก ปลาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยไปทำแอปครับ ทางเหนือเขาเรียกว่าทำแอบหรือทำแอปนี่แหละลงไปแล้วฮะ ตอดแล้วตอดแล้ว ปั๊บติดแล้วเออตัวนี้ตัวใหญ่นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ฮะ เออ มา นี่ฮะ ดูผลงานฮะสิบกว่าตัวแล้วครับ วัว วัวมันร้อง นี่ก็เป็นวัวชาวบ้านที่เขามาปล่อยอยู่ข้างริมห้วย ห้วยปลาหลด เอาติดโอ้ยยังไม่ติด แสดงว่าบีบเหยื่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ของมันเล็กมันเบ็ดยาก
เป็นการฝึกสมาธิชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ตกไปขายฮะตกแค่ไปกิน แต่ถ้าซื้อเขาปลาไซส์นี้ก็กิโลร้อยยี่สิบ แต่กว่าจะได้กิโลเนี่ยโหไม่ธรรมดานะครับ อ่าชากแล้วอ่ะ จึ๊บจึ๊บยังให้ทุ่นมิดไปเลย จึ๊บ เอาโอ้โห หกนาทีได้สองตัว <laughs> ถ้ามันจมมิดไปเลยแม่ก็ ตวัดปลายเบ็ดเลยสิปั๊บเลย
อาหารแห้งอร่อยมาก
ต้องเอามือจุ่มน้ำอาหารแห้งเป็นเหยื่อไฮเกรดที่ใช้นะครับ อากาศร้อนอยู่บ้านต้องลงห้วยครับ นะฮะเป็นเหยื่อให้เกะ บีบใส่ตัวเบ็ดนะ คลิปจบละแม่